อะไรอะไรทำเป็นจะมาชงมาโชว์ฟงโชว์เฟี้ยว
มึงเล่นคนเดียวอะ
มีมีคนอื่นเล่นกับกูด้วย
อะไรวะ ไม่มีไม่
กูตายละ ไม่ห่า เกมตึงอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้
คาริก่อนก็ได้นะ ไม่ได้เท่เลยไม่ได้เท่เลยอะไรนะกดทำไมแหละ
เท่ตรงไหนวะนะ
เหมือนแบบเหมือนพวกชอบดูการ์ตูนอะ
ช่วยกูหน่อยดิ ไอเซต
ไอ้เมื่อล่าเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาป้อมจบเอาป้อมไหนได้เลยเนี่ย
เออ นี่พออันติแอดแท้ๆ
อืม
เอาดิ โอ้คิวโคตรน้อยเลยอะไร
เฮ้ย กูได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไร
เฮ้ยจบได้เลย
เออ โอ้มีนี่อีก
<laughs> กูลืมปล่อยกูลืมปล่อย เฮ้ยแมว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  ช่วยกูด้วย เออกูเกือบตาย บอสกูกลับบ้านก่อน
ทำไมวะไม่อยากรู้เนี่ยมันเพื่ออะไรวะ
บอสกลับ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 ไอ้เชี่ยเอ้ย เกือบตายเมื่อกี้เนี้ย
สโลว์มันหน่อยเอสโอ้ไม่ทัน
อ๋ออันนี้นะ
โอ้ยบอสมันไม่มีอติละ อ้าวตะกี้มันตีหวาดเหรอ
โหดูดูมึงดู
จบเลยปะ
Lucian มึงเชื่อกูยัง
เออ
เฮ้ยอย่ามาจีจีมั่ง
นี่มาว่ะ เอาแล้วตื่นตื่นตื่น ตื่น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 โอ้โห
โอ้โห แล้วทำไมแพตติออนมันไม่ช่วยเพื่อนนะ
มะนาวไม่มีอ่ะ
อ่าน่าช่วยเพื่อน let's go บอสมึงดูมึงมึงดูตรงกลางนะดูตรงกลางนะ โอ้ดูดูดู
อะไรเยีย เยีย
ได้ได้บอส เออเฮ้ยเออบารอนด้วย
โทษนะ ให้มันกลับไป ไม่มีหวานหรอกไม่ได้เดินมาเลย เมดรีบเข้าไปอ่ะ
บอสรีบเอา หายีไม่เจอ โอ้ย เชื่อ คีเปิดบอสเดี๋ยวกูดันดันคลิปตรงนี้ก่อน เฮ้ยอยาอยาเชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยตายว่ะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งบอกนะ
อาคาลีอ่ะ
กูกูขอละขอละ โอเค เฮ้ยไปไม่ได้วะ ต้องหนี
เอาได้ วัวกันเลยเนี่ย สวยจบละ เราสองว่ะบอสเราสองว่ะเราสองคน
โอ้ ย สัตว์ เอาเลยบอส
วัวมังกรเนี่ย
เอาเลยกลับบ้านกูกลับรีบดันละ
มันจบได้เลยนะจบไปเถอะ
จบไป
แต่กูวิ่งไปก็ช้ากว่ามึงนะกูตีมังกรแล้วกัน
สิบแปดวิ
ลอง
เฮ้ยยีจะเกิดละ รีบจัด
ไม่ได้พิมพ์ออก
<laughs> กลัว